มีการจับเอเย่นบัญชีม้านะรายใหญ่เลยนะคะแล้วคือเขาเนี่ยจะรับจ้างนะคะเปิดบัญชีนะคะแล้วก็จะมีการแบบว่าโพสต์ลงใน Facebook อะไรแบบนี้นะคะว่าอุ๊ยใครสนใจนะสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะให้ราคาบัญชีหนึ่งเนี่ยโอ้งามมากๆเลยนะคะ
อืม
4-5 พัน นะเอาตัวเงินมาล่อในลักษณะแบบนี้นะคะจนล่าสุดค่ะทางตำรวจไซเบอร์นะคะมีการสืบสวนนะคะแล้วก็ไปพบข้อมูลจนสามารถติดตามจับกุมตัวได้นะคะโดยทางตำรวจไซเบอร์เขาก็มีข้อมูลอยู่แล้วแหละนะคะจริงๆจะบอกว่าการ
อืม อืม
เรียกอะไรนะการสนทนาหรือว่าการติดต่ออะไรในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะถ้ามันโซเชียลเนี่ยมันคือสาธารณะนะมันตรวจสอบได้ไม่ยากเลยนะคะเหมือนกับเคสนี้เนี่ยแหละนี่ค่ะที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการไป
อืม
ล่อซื้อเป็นลักษณะของการล่อซื้อนะคะเพราะวิธีการพอมีคนสนใจนะคะจะขายบัญชีให้เขาเนี่ยเขาก็จะนัดตามสถานที่ต่างๆนะคะอย่างคราวนี้เนี่ยนัดกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะย่านรัชดาภิเษกเนาะนะคะไปถึงค่ะโอ้คนมาเปิดบัญชีกันเยอะเลยค่ะแล้วก็เขามีการให้ค่าจ้างนะบัญชีละ
อืม
4,000 บาทนะคะก็ยินดีจะจ่ายให้ทั้งแบบเงินสดเงินโอนอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าบัญชีที่เปิดเนี่ยจะนำไปส่งให้กับคนที่รอรับอยู่บริเวณด่านพรมแดนนะคะที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะโดยเจ้าของ Facebook เนี่ยนะคะก็จะมีการให้ค่าจ้างนะคะคือเหมือนกับว่าเขาเป็นเอเย่นรายใหญ่ที่มารับซื้อแล้วเขาก็ไปขายต่ออีกทีหนึ่งอย่างสมมุติว่าแม่เต่าไปรับจ้างเขาเนี่ยแม่เต่าได้
อืมอืม อืม
4,000 แต่ปรากฏว่าเขาเอาไปขายต่อเขาได้
อ๋อ
30,000 50,000 นี้ค่ะ
โอ้โห
โอ้เยอะมากเนาะนะคะโดยทางตำรวจก็สืบทราบข้อมูลเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เลยไปรวบตัวได้ซะก่อนนะคะตอนไปจับเนี่ยก็คือมีอีกประมาณ 4-5 คนนะที่มารับจ้างเปิดบัญชีกับเขาเนี่ยนะคะแล้วก็มีการยึด บัญชีธนาคารได้ 51 เล่มนะคะซิมการ์ดโทรศัพท์นะคะมีโทรศัพท์มือถืออีก26
อืม
เครื่องด้วยกันโอ้โหเยอะมากๆนะโดนข้อหานี้ค่ะเป็นธุระจัดหาโฆษณานะคะแล้วก็ในเรื่องของการรับจ้างเปิดบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะโดนในเรื่องของคดีอาญาด้วยนะคะซึ่งในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการขยายผลต่อไปว่ามีผู้ร่วมขบวนการรายอื่นด้วยอีกหรือไม่นะคะ